สดบ่อยากวางซ้อนอีหลีตัวเนี่ยเนาะลาบหมาน้อยนะ
แม่เร็วเลยดิ
ยังเลยครับ กินบ่ลาบหมาน้อย ใบ ใบผักแพรวนะคะ
ไอ้เจ้าจะเอาน้ำมา
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดลาบหมาน้อยเนาะค่ะ ลาบหมาน้อยมื้อนี้ก็สิลาบใส่ บักถั่ว หอมรวมแล้วก็ ผักแพรวเนาะค่ะ เอ่อแล้วก็หอมแดงเนาะแล้วก็ต้มป่น ปลาทูค่ะต้มป่นปลาทูแล้วก็กินกับผักพื้นบ้านหลายชนิดค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮามาเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮามาเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะ อันนี้คือใบหมาน้อยเนาะค่ะ ใบหมาน้อยจะเป็นใบแบบนี้ค่ะออกทรง รูปหัวใจแบบนี้นะคะเป็นขนขน ใส่หอมแดงใส่ถั่วฝักยาวหอมรวม นี่ใบหมาน้อยค่ะใบหมาน้อยมีลักษณะเป็นแบบนี้เด้อค่ะ ใบเขียวๆแบบนี้พอตำมันก็จะออกเป็นวุ้นค่ะ
แล้วไอ้อันนี้ขอไข่
ครับ
ตัวเอสอยู่ตรงไหน
เออเดี๋ยวแม่สิไปพิมพ์ให้ดอกเดี๋ยวให้แม่ตำป่นแล้วกันเด้อ อ่ะ ได้แล้วค่ะ ผักรวม นี่ กับผักพื้นบ้านค่ะ อันนี้ผักคาด ผักคาด ผักแพรว บักฮุ่งสุกค่ะ แล้วก็ผักเกษตรน้ำเนาะ กับบักแตง พี่น้องต้องกินกับข้าวพร้อมเด้ จังสิอุ่นท้องเนาะ เป็นสมุนไพรยาเย็นค่ะ เป็นยาเย็น มันจะค่ะ มันแข็งเป็นตัวแล้ว อืม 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 แซ่บนุ่มละมุนละไมเลยค่ะพี่น้อง กับผักพื้นบ้านเขาเนาะ ผักคาด กินสดๆเลยค่ะ อืม ตอนมันแข็งนี่คือมันเป็นโตแล้วค่ะ <laughs> แซ่บค่ะ มันเป็นวุ้น แซ่บแซ่บกรอบ เข้ากันแท้ค่ะ ของนี่กับข้าวแซ่บเดียว อืม แซ่บอีหลีแล้วค่ะ ขนาด อืม บ่ได้กินโดนเติบแล้วค่ะ ประมาณปีนึงอ่ะ มันนี่เห็นเขาเจ้าขายอยู่ตลาด ตลาดทวัดที่ฟังไปมื้อนั้นละ มัดละยี่สิบบาท อืม มันเป็นของหายาก รสชาติมันเป็นแบบใดก็คือ มันคล้ายๆลาบเทาค่ะ แบบเดียวกันเลยค่ะ คล้ายๆกัน เพราะว่าใส่วัตถุดิบแบบเดียวกันกับลาบเทาเลยค่ะ อือหือ ผักคาดจ้าแซ่บ อืม ใบมันเป็นรูปหัวใจแบบนี้ค่ะ มีขนขนขนตามใบ พอเอามาคั่นก็สิเกิดเป็นวุ้น เกิดเป็นโต เป็นตันขึ้นมาค่ะ กับใบกระเทียม โอ้ มีแต่แนวแบบสุดยอดมื้อนี้ผักกับก็แซ่บ กับกระเทียมค่ะ มีแต่แนวบาดปาก กับผัก ผักแพ้วนี่ของเข้ากันเลยเนาะ แซ่บหลาย <laughs> งานจะเลยว่า แม่อยากกินหมาน้อยสงสารมันว่าซั่นมันบอก แม่คั่นหมาน้อยใส่เหรอ
จะมาเห็นเรามาใส่เพียง
อืมเออของมังดามีอยู่
ใส่ เอา
อืมเป็นต้นเป็นโตดีดี
ไม่เอาไว้ใส่ฮะ
อืม
ไม่เอาไว้ใส่ ใส่สดแต่น้ำเนี่ยนะ
อืมมีปลาอยู่แต่ไม่เอาให้
เป็นโทษมาปะนี่อะไรนี่ เออ เออ
อืม
เอาไว้ให้
อืม
เอาไว้ให้ทำอะไร
ผักกับก็สุดยอดได้พี่น้อง
เอา ไม่ทำอะไร อ๋อใส่น้ำนี่เอง ผ่าตัด แม่เทเลอร์จะผ่าตัดเทเลอร์แล้วนะ
ครับ ครับ ผักค่ะ อันนี้
เจ็บจัง
ผักคาดค่ะ กินกับลาบกินกับป่นแซ่บ ผักพื้นบ้านหายากหากินยากคือกันค่ะ กินแล้วมันจะซ่าๆลิ้นค่ะ มันจะกัดกัดลิ้นแบบเดียวกันกับ ใบ ใบผักแพรวนะคะ แล้วก็เศษน้ำ ยอดอวบดีดีพี่น้อง สมอยากอยู่บ่ผิดหวังอีหลีลาบหมาน้อย
มาหน่อยหรือมานี่ฮะ
สมุนไพรมาเต็มเลยค่ะ
จุดแต่ กุดแต่
อื
แต่ปูปลาแปปูปูไปปูไป
ม
ปะปูปลาไปแปปู แม่
อืม
เขาทำให้มันไม่ดีอะ
ไผ่
ของเล่นนะดิ
อืม
มันดึงไม่ออก
ครับ
อืม ไม่คนจริงเลยเอาไป
อืม ความเป็นวุ้นของมันผม อืม ผักอันนี้กินกับลาบแซ่บอีหลี คือเขาว่า ผักขาด เขามื้อนี้เขาได้แต่รับแต่สมุนไพรมาเต็มๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นใบมาน้อย
เอาอีกอะ
ใบหมาน้อยก็เป็นฤทธิ์เย็นเนาะ ผักคาดนี่ก็เป็น สมุนไพรคือกันค่ะ เขาเพิ่นบอกว่า เวลาปวดฟันอะ ผักอันนี้มันจะมีฤทธิ์ยาชาเนาะค่ะ ยำรสยำกินรส ผักแพรวนี่ต้านมะเร็งนะคะ
ขอกินเลยบ่
อืม
ขอกินนะ
ลองชิมบ่ <coughs> จะแม่ย่องให้ของน้องเจโร่อะ ย่องมาหน่อยให้ เอาแบบ เอาแบบบ่ใส่พริก
บ่ใส่ปลาทูเด้อ
อืมบ่ใส่ปลาทูมันคือสิแซ่บลูก
เอ้าไหนนะ
ใบนี้แซ่บอีหลีคือเขาว่า ใส่ออมกบหรือแซ่บอีหลีแล้วค่ะ ใส่ออมกบหรือแซ่บอีหลีแล้วค่ะ กินกับข้าวแกงปักใต้กินกับน้ำพริกกะปินี่ได้เบิดป่นปลาลาบปลา แซ่บผักคาด
ว่า
อืม
พ่อต้องโดนผ่าตัดก่อนพ่อจะเหยียบหลัง
โอ้โหยังไม่ลูกอ่ะ
บอก
มาม่าว่าใส่ให้แม่ กินกับข้าวแซ่บแซ่บ
เนี่ยสิหากันไป เดี๋ยวสิไปวัดคุณหมอแม่
ครับ อืมต้องตรวจไข่เหรอ
มาปัก
อืมนี่นี่มันกินจะได้
เอามันบ่ได้
ไหน
มันเป็นแนววัดปาก เอ้ยบ่ได้
อืม
จะเพิ่งกินท้อใครบอกว่าอยากทาน
อืม เนี่ย ถาดนึงกินจนสิเบิดแล้ว <laughs> แซ่บเลยลาบหมาน้อย
กินเบิดครึ่งนึงเลยสิ
อืม แม่น อืม
มา
สุดยอดพี่น้องไป
เอาหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม
อืมหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมน้ำหนักบ่
บ่แม่
น้ำหนักหรือส่วนสูง
เพื่อน พ่อ
อืม
มาไปที่ผ้าทอง
บักฮุ่งสุกค่ะ บักฮุ่งเนี่ย ปลูกเองเนาะค่ะฟางปลูกเองแต่มันสุกเนื้อออกสีแดงสมเลย
ว้า
หวานหวาน
วอยากกินนะ
กินบ้ามาแม่ป้อนมานั่งนี่ นั่งข้างแม่ นั่งลง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเออเก่งมากเลย
อามาสิตับ ปาด
เออผ่าตัดดิ
แม่น
อืมอืมอืม
เจ็บบ่
อืม อันนี้บักฮุ่งสุกคาต้นเลยเด้อค่ะ หวานหวาน
ถามแน่ว่าเจ็บบ่
เจ็บ เลือดออกกันไงมานั่งกินบักฮุ่งนะแม่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นแผล
อืม
แม่จะตายจะตายยัง ฮะ
อืม ของมักน้องเชโลเด้อืม
จุ๊บจ้ะอ้าว
ฟางก็สิบ่ค่อยแบบว่าเด็ดมาตำบักฮุ่งปานไหนนะเพราะว่าจงไว้กินสุกเนาะ
เนี่ย
จะเด็ดหน่วยปลายๆมันมา
แม่
ถ้าหน่วยต้นๆมันจะสุกไว้
แม่ เรียบแล้วแล้ว
อืม อืม
กินจนเหี่ย
อืม
กินได้กินจนแก่
เอามาเอาบักฮุ่งเร็ว อือหือ
เดี๋ยวไป
บักฮุ้งกะหวานดีพี่น้อง ลาบหมาน้อยก็แล้วเข้าอยู่ตัวละจ้ะ ก็บ่หิวแนวอื่นได้อล่ะบัดนี้
ไม่ได้กินมานานแล้ว
ลาบหมาน้อยกับบักฮุ้งสุก อืม แล้วเข้าเลยล่ะ
ไม่ได้
มันก็คล้ายๆป่นละค่ะป่นปลาทูล่ะ แต่ว่ามันมีความพิเศษของมันก็คือแบบมันเป็นมันเป็นวุ้นไหม
แม่
ครับ
แม่ไม่ได้กินมานานแล้วอะแล้วชิ้นนี้
อื ม เอาไป หวาน สุกคาต้นเลยเมื่อเช้าแม่ไปเด็ดเอา
อืม
สุก นกมันมักกิน นี่ดีเด้อนี่นกมันบ่กินบักฮุ่งน่ะ มันบ่เห็นหรือจั่งใดบุ อืมอิหยังปัก
มันคือที่กินได้แล้วมันปอกไม่ได้
หืม มันเอาปากมันจิกๆๆเลยครับ ปากนก
ปากมันแดมดูจะว่าปากมันบ่แข็ง
ครับ
อ๋อ
เนื้อแดงอมชมพูอ่องต่องเลยเด้อค่ะ อืม สุดยอด สุดยอดค่ะ แซ่บสุดแนวอีดีพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ
สำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์ถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรก็บอกได้แต่ต้องกดแชร์ก่อน
ใช่